อยากเริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์จะเริ่มต้นจากช่องทางไหนได้บ้างนะคะ วันนี้นะคะจะมีช่องทางค่ะในการที่เรานะคะจะสามารถเข้ามาทำธุรกิจเริ่มต้นธุรกิจของเราได้ในออนไลน์มาฝาก 3 ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกนะคะ เราเรียกว่า e-marketplace ค่ะโอ้ยฟังดูเหมือนยากเนอะแต่จริงๆแล้วค่ะ e-marketplace ค่ะ ก็เหมือนกับห้างสรรพสินค้าที่อยู่ในออนไลน์นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Shopee Lazada ขายดีอะไรประมาณนี้เนาะคือแพลตฟอร์มเหล่านี้ค่ะก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่สนับสนุนนะคะ ให้เราค่ะเข้าไปขายของไปเปิดไปทำธุรกิจต่างๆค่ะ อยู่ในแพลตฟอร์มของเขาค่ะ ซึ่งข้อดีของเขาก็คือว่าเขาอะค่ะจะมีการทำโปรโมชั่นต่างๆ นานาเยอะแยะมากมายเนอะอย่างที่เราเห็นถ้าเกิดว่าใครมีแอป Shopee Lazada นะคะโอ้ก็จะมีการแบบแจ้งเตือน notification อะไรเข้ามาแบบบ่อยมากๆนะคะ ก็คือเป็นการที่เขาค่ะทำการตลาดให้กับเราค่ะ แต่ว่าค่ะข้อเสียก็คือว่าช่องทางเหล่านี้ค่ะ ใครๆเนาะก็สามารถที่จะเข้าไปขายได้ค่ะ คือมันเข้าไปขายได้ง่ายมากๆ เพราะฉะนั้นค่ะในร้านหรือว่า e-marketplace เหล่านี้ใน Shopee Lazada เหล่านี้ค่ะ ก็จะมีร้านค้าแล้วก็มีสินค้าค่ะ เยอะแยะมากมายให้ลูกค้าเลือกเนอะซึ่งหมายถึงอะไร ก็หมายถึงว่าคุณมีคู่แข่งเต็มไปหมดเลยค่ะ และส่วนใหญ่นะคะก็มักที่จะใช้กลยุทธ์ในการตัดราคากันทั้งสิ้นเลยค่ะ อันนี้ค่ะคือข้อเสียของช่องทางนี้นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะช่องทางที่ 2 ค่ะ นั่นก็คือช่องทางโซเชียลมีเดียนั่นเองนะคะโซเชียลมีเดียคือเป็นอะไรที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วเนอะ Facebook IG TikTok อะไรแบบนี้เนาะช่องทางเหล่านี้ค่ะ ข้อดีของเขาก็คือว่ามันมีคนน่ะค่ะที่เล่นที่อยู่ในแพลตฟอร์มเหล่านี้เยอะมากๆอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เราจะทำยังไงให้เปลี่ยนคนดูเหล่านี้นะคะ ให้กลายมาเป็นลูกค้าของเราค่ะ อันนี้คือโจทย์ของเราเนาะซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะทำการเป็น Content Marketing หรืออะไรแบบนี้เนาะทีนี้ค่ะแต่มีข้อเสียค่ะคือแพลตฟอร์มเหล่านี้เนาะเขาก็จะมีกฎของเขาค่ะ อย่างเช่นเป็นต้นว่าห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามโพสต์ขายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มี อัลกอริทึมที่เข้ามากำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆนะคะทำให้เราค่ะไม่ได้มีอิสระเท่าที่ควรในการที่เราจะทำการตลาดเนาะหรือว่าแบบจะยิง ad ทีหนึ่งก็ต้องรออนุมัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือข้อเสียของเขาค่ะทีนี้ต่อมาค่ะข้อที่3ค่ะก็คือเว็บไซต์นั่นเองค่ะเว็บไซต์ขายของค่ะ เว็บไซต์ขายของเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเหมือนเป็นของเราอย่างแท้ทรูนะคะก็คือว่าทุกอย่างค่ะเรามีสิทธิ์ที่จะทำบนเว็บไซต์ของเราเราจะตกแต่งหน้าร้านหรือว่าเว็บไซต์ของเรายังไงก็ได้เราจะโพสต์ขายยังไงก็ได้เราจะพิมพ์ยังไงก็ได้เราจะเขียนคอนเทนต์ยังไงก็ได้ แต่ทีนี้ค่ะข้อเสียก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือเราก็ต้องทำเองทั้งหมดเลยทั้งการตลาดทั้งอะไรเราต้องให้ทำยังไงเนาะให้คนแบบรู้จักเว็บไซต์ของเรานะคะสุดท้ายแล้วเนาะก็ต้องหันกลับไปพึ่งโฆษณาใน Social Media หรือใน Facebook นั่นเองนะคะทีนี้วันนี้นะจอยก็เอามาฝากแล้วนะ3ช่องทางค่ะให้ทุกคนลองไปคิดดูว่าสินค้าของเราเนี่ยค่ะมันจะเหมาะกับช่องทางไหนหรือว่าช่องทางไหนนะที่มันแบบว่า มันเหมาะกับเราเนอะแบบว่าเป็นช่องทางที่แบบเราถนัดที่จะทำนะคะ ก็ลองไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ลงมือทำดูนะคะ และสำหรับคลิปนี้จะก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันออกไปค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจจอยเอาไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่ได้ไม่พลาดความรู้ดีๆ ข้อมูลดีๆ สาระดีๆ แล้วก็แนวคิดดีๆนะคะ ที่จอยจะนำมาฝากกันเป็นประจำเลยค่ะ เพราะจอยนะคะอยากที่จะช่วยเหลือให้ธุรกิจออฟไลน์ค่ะ ได้เข้ามาโตในออนไลน์กันทุกๆ คนเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับ Joy Social Media Expert สอนสร้างสื่อโซเชียล by ครูจอยค่ะ บ๊ายบายค่ะ